สวัสดีครับคุณเอกราชครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ขออนุญาตเริ่มเรื่องเหลือเชื่อได้ไหมในวงการมวยอ่ะ
เรื่อง เหลือเชื่อมากนะครับท่านผู้ชมแล้วทุกคนตกใจนะครับเป็นเรื่องเหลือเชื่อแล้วก็อื้อฉาวในวงการมวยไทยนะครับมีการวางยานักมวยที่จะขึ้นชกเป็นคู่เอกในรายการศึกต่อชัยวัฒน์กับสจวิชิตแปดริ้วนะครับเวทีราชดำเนินถึงขั้นต้องถอนการชกนะครับนักมวยที่โดนวางยามีสองคนครับคือเสกสรรอขวัญเมืองที่มีโปรแกรมชกคู่เอกเลยนะครับกับซุปเปอร์แบงค์มรัตนบัณฑิตกับเพชรอู่ทองอขวัญเมืองที่จะชกกับเพชรทวีสกิติชัยนะครับแต่ปรากฏว่าทั้งเสกสรรและก็เพชรอู่ทองชกไม่ได้ทั้งคู่ครับเพราะว่ามีอาการปัสสาวะบ่อยมากจนหน้าตาอิดโรยอ่อนเพลียนะครับเหมือนโดนวางยาฮะเช็คสภาพแล้วไม่พร้อมขึ้นชกครับทางผู้จัดก็เลยให้ทั้งคู่ถอนตัวนะครับแล้วก็พาขึ้นเวทีไปไหว้ขอโทษแฟนมวยแล้วก็ให้นักข่าวสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งขณะที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพนะครับปรากฏว่า เพชรอู่ทองอขวัญเมืองคนที่ใส่เสื้อเยอรมันสีแดงเนี่ยนะครับ ค่อยๆเปรี้ยลง แล้วก็เกิดอาการวูบต่อหน้าต่อตากล้องเนี่ยแหละครับ
อุ้ย อุ้ย
ถึงขั้นล้มทั้งยืนครับท่านผู้ชมครับต้องช่วยกันประคองแล้วก็หามเข้าไปข้างในนะครับ
อุ้ยตาลอยเลยนะฮะ
เออ อยู่ๆวูบไปเลยนะครับ เพื่อนต้องหามเข้าไปปฐมพยาบาลข้างในฮะ นี่คือเพชรอู่ทองอขวัญเมืองนะครับ สุดท้ายต้องหามส่งโรงพยาบาลนะครับทุกคนก็ตกอกตกใจว่าโอ้โหเป็นอย่างนี้ได้ขนาดขนาดนี้นะครับนี่คือเหลือเชื่อนะครับ ทางหัวหน้าคณะคือคุณสุนทรอู่ทองบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ครับเพราะป้องกันอย่างดีครับเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่นักมวยกินก็ซื้อมาแล้วแพ็คใส่กล่องล็อกกุญแจด้วยนะครับไม่รู้ไปพลาดอีท่าไหนเนี่ย นี่แหละครับอันนี้ต้องตามข่าวกันต่อไปครับว่า ไปโดนวางยาได้ยังไงนะครับ นี่คือเริ่มขึ้นแล้วครับ เพื่อนที่อยู่ด้วยก็เห็นอาการต้องจับไว้ไม่งั้นล้มนะครับเนี่ย โอ้โห
มันเกิดขึ้นได้จริงที่ปกติเขาระวังกันอยู่นะคุณเอกราช
ใช่พวกเครื่องดงเครื่องดื่มนี่ต้องระวังครับ
ขนาดพวกเครื่องดงเครื่องดื่มนี่ต้องบล็อกไปเองเขาเรียกเตรียมมาเองอ่ะ
อืม ใช่ ที่บอกซื้อมาแล้วใส่กุญแจล็อกไว้เลยอ่ะ
เออ
ไม่รู้ไปโดนได้ไง
คือก่อนแข่งเนี่ยเขาจะไม่ได้เลยนะฮะ แล้วไปโดนตรงไหน อ่ะ
ไปไปดูบอลครับโดย